ฟินแลนด์ฟินชุติมานะถามว่ารู้สึกยังไงที่มีคนทักว่าน้องมินน้องมินตาตีตีอ๋อเออคือจริงๆผมว่าไม่รู้ดิผมมีเพื่อนตาตีงผมก็เยอะนะออเช่นเช่นป <Peter. S 1> ีเตอร์ปีเตอร์ก็ตาไม่ตีนะครับแต่แบบเหมือนกับเขาก็ไม่แซวพวกนั้นว่าตาตีนะแต่เขาท่านแซวผมว่าตาตีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออไอ้พวกที่ตาตีอยู่แล้วจะไปแซวน้องเขาทำไมใช่แซวมันจะไม่เต็บอะไรตาตีตาตีก็พูดไปเลยว่าตาตีอ่ะเฮ้ยถึงแม้เราจะมีเหล่าเต็งแค่ชั้นเดียวทำไมแต่เราภูมิใจในตาตีของเรานะต้องบอกเลยมิสเซอร์มินเนี่ยตาเนี่ยเขาดูน่ารักมีเสน่ห์ครับคุณลองคิดดูถ้ามิสเซอร์มินมีตาสองชั้นคุณจะจําหน้ามินได้ไหมดาก็ธรรมดาตาสองชั้นเนี่ยเราจะรู้สึกเฮ้ยนี่ไม่ใช่มินหรอกมินเนี่ยจะต้องตาชั้นเดียวจริงไหมมิน ใช่เนี่ยมันคือเสน่ห์ของน้องมินเขาดูอย่างเอ่อ็มซีช่องเราดิวินอย่างเงี้ยวินก็ตาตีตีพี่ก็ตาตีเหมือนกันนะนี่ตาโตแล้วเนี่ยอันนี้ต่อสุดแล้วนะตสุดแล้วติดตามพวกเราไปมาก่อนได้ที่ You Channel กด Subscribe ที่นี่ได้เลยครับ You Channel โทรทัศน์งคนรักดนตรี24ชั่วโมง